แป
ทำไมไม่ให้กูไปเมาอยู่ในผับบ้างวะ
น้าหมูไม่มาสักทีนะ อ้ายมา
น้ำหมูเหรอ น้ำหมูร้องเพลงอะไรวะ
นี่เนี่ย น้าหมูคงเทพเนี่ย
กรุงเทพก็โดนทำงานไง
พร้อมน้องรับคำสั่ง
มันรับคำสั่ง
ครับ
ทำตัวหกหมื่นกว่า
มวนเนาะ
ไอ้หำไอ้หำหนึ่งหกหมื่นเลยเพลงเรื่องหกหมื่น คนหกหมื่นข้าว
ว้า
เดี๋ยวเก็บตังค์กัน
เอาเข้าได้
ครับ
จ้างมาร้องหน้าบ้านเรา
น้ำเขา
อ่าเดี๋ยวเราไปปักธงชัยกัน
เขา
หนูมีพี่รักคนหนึ่งเปิดค่ายมวย แล้วเปิดร้านรถน้ำมัน
อันนี้เขาคิดบอกเขาคิดว่า
เขาโทรหาหนูตลอดเลยนะ
เขาก็ได้แค่
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม
ตัวละพันห้าตัวละสองพันห้า
หนูไปนอนเฝ้า เมียเขาไปนอนกับผู้ชาย แล้วเขาก็พูด แล้วมึงยังไงเนาะหนูก็
พันห้าเราก็ซื้อ
ซื้อ
เนี่ยคล้ายๆพี่ฟ้าเลย แล้วแล้วหนูพูดขึ้นว่าพี่เลิกซะพูดคำเดียวนะ
ว่า ที่ มีมีคน
อีน้องเขาเรียกหนูอีน้องมึงเป็นยังไงวะ หนูว่า
นั่นปวดเขาครับว่า
ไม่ได้เว้ยพี่
ไอ้หามาเด้อจะมา
กูก็รักกันกูรักพี่กู
พรุ่งนี้ตกปลา
กูเลิกไม่ได้
เพลง
แต่มึงจะเลิกไหม
ไปด้วยเปล่า
เจ๊เปิ้ลมันก็แบบ
เออตกเป็ด
รวยละพอเขารวยในปัก
ไอ้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็ดโมงมีรถมารับ
อยู่คอนบุรีเขาอยู่คอนบุรี เขายิ่งใหญ่มากเขาชอบโทรหา
พี่บอย พี่บอยพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าถึงสองโมงเช้ามีรถมา
รถอะไรรถขนหมา
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยไปตกเบ็ด
ตกสบายตกสบาย
โอ้ยกูอยากดูจัง
ฮ่าฮ่า
ไม่ทันว่ะ ไม่ทัน เราพรุ่งนี้ไป
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ให้รู้ว่า
อย่าดูหีใคร ไปสีมันหมอยฝงไว้หมด
อย่าดูมีใคร พูดเดียว
ผัก ผักผักแอบรักลูกคอจริงนักแกงจืด
ไม่นักแกงจืด
เพราะ
หน้า
น่าเบื
ว่า
บู
่อ
ผักบุ้งไฟ
ผัก
ไฟสว่างเห็นรักคุณ
สว่างผักเผ็ดรักคุด อะไรที่จอรอคอยทุกวัน
ให้รอคอยทุกวัน
จะหลับตาลงก็คุณบ่ายคอยรอคอยคำตอบ
คงไปคอยคอยคำตอบ
นาน
ไอ้ร้านนั้นๆอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้จักร้านนั้นรู้จักแต่ร้านธนา
ด้วยกัน
เอาแถว
จอรอคอย
ต่อไปเราจะไปทะเล
อะไรทอง
เอาไปทะเลกันไป
เฮ้ย
ผมไม่ใช่นั่นมึงอยู่แค่ทะเลกันนะมึงยังไปทะเลมั้ง
โอ้ยเหม็นขี่คือหยังในทะเลขี่ออก
ว่า
ขี่ลงเรือบุละพ่อข่อยสอน ปวดขี่ก็ขี่
ผัก
รัก
ผักผักแอบรักลูกคอจริงนักแกงจืด
รักแต่รัก
เพราะงั้นไปเขา
หน้าบู ผักบุ้งไฟสว่าง
เขาข่อยก็ขี่ลงมาแล้ว
มึงไม่ขี้ตรงที่
ผักเผ็ดรักคุดอะไรที่จอรอคอยทุกวัน
เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนเอ้ยข่อยไปมาแล้ว
หลังจำอกหักผักผักแอบ
มีแต่
มึงเลยนะ
รัก
เมืองเลยข่อยก็ไปข่อยไปแถวหน้าแหวหน้าดี
เตรียมว่ะ
วะคอย
เดี๋ยวเปิดทีมให้ เปิดทีมให้เอา
ไม่คอยคอยมีไอเอนดูโรอยู่
บอบอหลงบอหลง
พี่หนูขับเอนดูโร
อ่าตอนนี้ ไอ
มอเตอร์ไซค์วิบาก
ตอนนี้ไอเดือนอะไรปะ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกเออเขาเรียกพ่อ
ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดือนเดือนเอาเดือน
เรียกอะไรวะ
เดือนห้าบ่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอางี้มึง